เอาละผมวันนี้นั้นเพื่อนวันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนมาหาของฟรีนะผมอย่างที่ผมเคยบอกนะเพื่อนตอนนี้ผมก็มาเล่นเกมปกติแบบคนทั่วไปครับแล้วกันนะผมอ่ะเกมนี้เลยผม Aftermath ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นฟรีนั้นเพื่อนใครที่ยังไม่เล่นเนี่ยยังไงก็อย่าลืมมาลองเล่นกันนะผมอ่ะขออนุญาตวิ่งมาดูก่อนเลยแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงปืนนั้นเพื่อน โอเคกดชิปวิ่งนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตลองปุ่มก่อนนะกันนั้นเพื่อน V ปั๊บปั๊บโอเค C ย่อโอเคครับผม เฮ้ยเอาสองตัว เฮ้ย มาเดโอเคซอมบี้ดับของด้วยโอเคขออนุญาตฟาร์มปืนก่อนเลยละกันอ๋อมีขนมปังด้วยโอเคเสื้อเขียวพังตัวนั้นเพื่อน ชั้นสองมีอะไรไหม มีปืนให้เราไหมหวะอ๋อมีกระสุนปืนด้วยนะ บอกเลยถ้าเจอปืนนะได้มัน ได้มันได้เสีย เฮ้ยมีกางเกงด้วยสวยอืมมีสูทด้วยว่ะอ่ะ ใส่สูทผูกไทหน่อยละกันผมอยากได้อาวุธมากเลยนะผมตอนนี้นะเดี๋ยวผมบ้านนี้น่าจะหมดละเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปดูบ้านอื่นก่อนเอาดูเหมือนว่าเมื่อกี้ผมทิ้งไฟฉายไปนะชิบหายแล้วว่ะ ไฟฉายไม่มีต่อยผีได้ไหมวะไม่รู้ ต้องลองนะผมจังหวะนี้ เอ๊บเฮ้ยมีศูนย์ปืนสวยดูเหมือนว่าจะมีซอมบี้ข้างนอกมา ต่อยหัวต่อยหัว เฮ้ยหมัดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มีสไนด์ หิวผมบอกเลยหิวแต่ปืนไม่มีนะแต่หิว แล้วมันมืดไปหมด อ่ะเดี๋ยวผมตัดมาทีตอนเช้าเลยแล้วกันนั้นเพื่อนผมก็ไม่รู้กันตอนนี้กี่โมงละ อ้า อ้า เออกูวิ่งกับกูเฉยๆไอ้เวรกะรอเช้าได้ จำชื่อก่อนอโลน่าศูนย์ห้าเดี๋ยวเจอกันมาครับผมหลังจากที่เราเช้าละมา ขออนุญาตฟาร์มก่อนเดี๋ยวมันเจอกันในพวกมีปืนอะเมื่อกี้เราไม่มีปืนเฉยๆหรอกอ่ะขออนุญาตวิ่งฟาร์มกันเลยแล้วกันนั้นเพื่อน ผมยังไม่รู้นะไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้นะผมไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ยของคราฟเหรอนะครับสปองใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะ ปึ๊บ ขออนุญาตวิ่งหามีปืนหรือเปล่า วิกระสุนลูกซอง ต้องมีลูกซองแล้วล่ะจังหวะเนี้ย วิเจอของดีเพื่อน อันนี้ทิ้งเลยละกัน โอเคได้หน้ากากโจรใต้นั้นเพื่อนปึ๊บ หืมในส้วมมีของด้วยโอเคได้น้ำส้วมหนึ่งขวดนั้นเพื่อน ได้ยินเสียงซอมบี้ขออนุญาตวิ่งไปหวดหน่อยสิมันจะแรงสักแค่ไหน ฮะ ฮะ ซอมบี้บัก หรือเปล่า ผมได้ยินนั่นไงโธ่ ผมว่าหูผมไม่ได้เพี้ยนนะมาสิเปิกเอา เปิกเรียบร้อยเป้าหมายวันนี้ของผมหาปืนได้สักกระบอกพอละ ไม่ขอเลยเลยจริงปืนสักกระบอกหนึ่งพอ เฮ้ยกระเป๋าเหรอ อ่าได้กระเป๋าละ ลางดีละเพื่อน ไม่เอาดีกว่าเอาสีดำดีกว่าคุมโทนนะผม คุมโทนโจรใต้ วิเจอกระสุนลูกกูอีกแล้ว สุดแล้วว่า จุดสามศูนย์แปดน่าจะสไนนั้นเพื่อน เก็บไปก่อนละกันนะพวกกระสุนสไนนะ ตอนนี้ผมอยู่ไหนว่าดูไงว่า อ๋ออ๋อเนี่ยผมผมอยู่นี่นะ ผมจะวิ่งไป ผมจะฟาร์มเมืองนี้ก่อนละกันนะเพื่อนถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะผม ชิบหาย มาเป็นตี้เลย อ๋อ ผมว่าผมจะเก็บหมดตี้นะ โอเค เขาน่าจะยังไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ หรือมันเห็นหรือมันปล่อยเราวะ อ่ามองผ่านได้ยังไงได้ของดีมาคุณผู้ชม เฮ้ยเจอลูกซองอีกแล้ว อือหือสไนอ่ะเนี่ย เดี๋ยวนะผมจำได้ scope หรือเปล่า ใส่ได้ไหมสไนใส่ red dot ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชมใส่ได้แต่ของลูกซองนะผม นั่นไงคุณผู้ชม โอเค แต่ไม่น่าใช่คนนี้นะผมที่มีปืนนะ วิ่งมาจากไหนจ้าหนุ่มขออนุญาตดูของสิ น่าจะตัวเปล่า โอเคมีปืน อุ้ยมีที่ซ่อมปืนด้วยสวย ผมอยากรู้ที่ซ่อมปืนมันซ่อมยังไงวะ ซ่อมงี้อ่ะ เฮ้บ เฮ้บ อ้าวซ่อมเห็นได้เลยวะ ไม่สนวิ่งต่อละกัน อุ้ยคนคนคน ฮ่าฮ่าไอ้หนุ่มนี่เดี๋ยวโดนสไน หายไปแล้วนะครับผมแหมไปไหน อุ้ย มันมีคนนึง อุ้ย โอเคแตกโอเคไม่รู้ว่าผมไม่มีใครมารูทก่อนเลยละกัน มีอะไรบ้างวะโอ้โห ไม่เฟี้ยวเลย มีแค่นี้ฮะโถ่เอ้ย นี่อะไรอะซอมบี้เหรอ อืม อืม อืมถึกจังอะ เอาแล้ว เอาแล้วผมตอนนี้เหมือนผมจะชิบหายละ มีญาติมาหานั้นเพื่อนก็มาเด บอกเลย รู้จักสายแคมมาเปล่า ไม่รู้กี่คนนั้นเพื่อนใช้ความเงียบเข้าสู้มาสิ นี่ไงมาสิ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะจ๊ะอีหนู ขออนุญาตรูทก่อนเลย มีอะไรว่าเราบ้างโอ้โหไม่มีอะไรเลย ยา ยา กระสุน แค่นี้ โถ่เอ้ย หืมผมได้ยินเสียงรถคุณผู้ชม โอเค ชิปหายสามคน อ่ะเขารู้ได้ไงอ่ะ เขารู้ได้ไงอ่ะ เขารู้ได้ไงอ่ะ กูตายอีกแล้วอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมขออนุญาตไปฝึกซ้อมมือหน่อยละกันนั้นเพื่อนมันรู้ได้ไงวะ กูก็อยู่ของกูเฉยๆนะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ